อุ้ย แม่เท่ามาแล้วพี่เบ้า
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงน่าจะเป็นไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับ
ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้สัส อ่ะ ปียกไอ้น้องปีไม่เล่นเลยปีไม่ไหวเลย
เอ้ย เธอเธอเป็นคนจังหวัดไหนอ่ะเธอ
สระบุรี
เอออยู่อำเภออะไร
อ้าวอยู่สระบุรีเหมือนกันเหรอ
อยู่สระบุรีนะ
หน้ากูนะ
มาทำอะไรสระบุรี
เราเป็นคนโคราชแต่ว่าเรามาอยู่สระบุรีเพราะว่าเรามาหาเนื้อคู่อะแต่เราก็เจอแล้วอะ
แต่ว่าแต่ว่าหนูมีแฟนแล้วนะ
อ๋อมีแฟนทำไมอะเราไม่ได้ชอบแฟนเธอ
เออ แต่ว่าหนูยังไม่มีกิ๊กเลยอะ
เฮ้ยพี่เป็นได้เนี่ย มีแฟนกันหมดแล้วเขามีแฟนกันหมดแล้วเหลือแต่เราที่โสดอะ
นี่
มันโกหกเธอเมื่อกี้ผมเห็นเมียมันยังเล่นอยู่เลย
โคราชทำไมพูดภาษาใต้อะ
ชอบคนใต้แต่แต่จะเป็นเคยสระบุรีอะ
มึงเลิกเป็นคนใต้นี่สิ
พี่จะมาต่อยผัวหนูเหรอเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูจับล็อก
โอ้โห อะไรวะอยู่ดีๆจะโดนต่อยเฉยเลยอะ
คนละเรื่องเดียวกันป่ะนี่
<laughs> เอาก็เราผัวเธอไง
เอา
นี่ ตะเลยนะ
สุดเลย
เจ้าว่าเจ้าว่าบ้าวะ
เฮ้ยเอาซาวมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาซาวมาให้เอาไหม
ตีไอ้กิ๊ตีมันเหนียวหนงมันเหนียวเจ้ามาจัดมาหน่อยเปล่า
จัดไปจัดไปพี่เบ้ารอแป๊บนึงนะพี่เบ้า อุ้ย แม่เท่ามาแล้วพี่เบ้า
น้องคนเลยเนี่ยทีมพี่พร้อมแล้วเนี่ย ได้เลยได้ทุเรียนค่ะหนู
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงน่าจะเป็นไหมครับ
เออเอาดิ อ่าเธอเปิดไมค์ได้ไหมอ่ะเปิดไมค์คอกิวได้ไหม เฮ้ยมันต้องอายมันนะคนกันเองคนกันเอง
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับ
ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้สัส
เอ้ยเมื่อกี้กูหูฝาดหรือเปล่าวะใครหูฝาดเป็นกูบ้างวะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่อยู่นะใจเย็น
ปียกไอ้น้องปีไม่เล่นเลยปีไม่ไหวเลย
เอ้ย เฮ้ยพี่บ้าใจเย็นเอ้ยเธอเธอเปิดไมค์ได้เปล่า
ดาวกันแล้วค่ะ
เปิดไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องปิดเลยนะไม่ต้องปิดเลย
มีกำลังใจเล่นต้น
ดาวแล้วกี่ดาวแล้ว
เราสามร้อยดาวอ่ะ
สิบโมงแล้วไอ้เหี้ยนี่
เธอเธอเป็นคนจังหวัดไหนอ่ะเธอ
สระบุรี
เอออยู่อำเภออะไร
อ้าวอยู่สระบุรีเหมือนกันเหรอ
อยู่สระบุรีนะ
หน้ากูนะ
มาทำอะไรสระบุรี
เราเหรอเราเป็นคนโคราชแต่ว่าเรามาอยู่สระบุรีเพราะว่าเรามาหาเนื้อคู่อะแต่เราก็เจอแล้วอะ
แต่ว่าแต่ว่าหนูมีแฟนแล้วนะ
อ๋อมีแฟนทำไมอะเราไม่ได้ชอบแฟนเธอ
เออ แต่ว่าหนูยังไม่มีกิ๊กเลยอะ
เฮ้ยพี่เป็นได้เนี่ย
พี่ก็มีเมียแล้ว
พี่บ้าผมคว้าคนเนี้ยพี่บ้าผมคว้า พี่อย่ายุ่งพี่ยุ่ง ไข่แต้เดี๋ยวโดนนะ
จังจังโดน
อ้าวพี่แป้งไม่มาเล่นกับผมเลยอะโอ้โกรธผมเกิน โอ้ผมแย่งสาวพี่แป้งไม่มาเล่นกับผมเลยอะ ผมมาผมมาผมมาเอามา
เอามาน้อง โย้ยไม่ มันซ่อนตัว เอาเบาพูดเบา
ผมเอาสุดผมเอาสุด
เบาเอา โอ้ย
โอ้โหไม่ตายสักตัว พี่บ้าผมตายเองเนี่ย
เปลี่ยนเบา
โอ้พี่บ้าผมตายเอง
หนูช่วยอยู่เอามันดิเอา มันไหวไหมน่ะ
โอ้ย
อยู่เท่าไหร่อ่ะ
เรา เรายี่สิบห้าครับ
แล้วเธอไม่ถามคนอื่นบ้างเหรอ เธอไม่ถามคนอื่นบ้าง
เอาก็มีก็มีเปิดไมค์คุยกับหนูแค่คนเดียว
เออ
เออน้อง
ไม่ไม่ไม่มีใครอยากคุยกับเธอหรอกเราคุยอยากคุยกับเธอคนเดียวเลย
ไม่อยากคุยกับหนูเลยเหรอ
มีอะมีแฟนกันหมดแล้วเขามีแฟนกันหมดแล้วเหลือแต่เราที่โสดอะ
นี่
มันเอามาเอาก่อนมาเอาก่อน
มันโกหกเธอเมื่อกี้ผมเห็นเมียมันยังเล่นอยู่เลย
เฮ้ยเมียผมที่ไหน
นี่นี่นี่
มันจะมาดูนะพี่เบ้า
ขึ้นไปแล้ว
นี่น้อง โอ้ยยอไม่ถึงไง
โอ้ผมพลาดแล้ว
เฮ้ยมันมันจะเต็มดีเหรอจัง แปลว่าเอาจัง ผมนะ โอ้จะแมน ตามหน้าที่ด้วยเวนแต่ว่าก็ตัวยิบยิบ
ซอยยับมาพี่เบ้า
ตัวป้อมเลยน้องน้องตีป้อมเร็ว
เออจัดไปมั้ง
โคราชทำไมพูดภาษาใต้อะ
อะไรอยากไอ้พูดใต้อะเราชอบสำเนียงเออ
น้องจอบก็ได้แต่น้องจอบก็ได้มา
เออชอบคนใต้แต่แต่จะเป็นเคยสระบุรีอะ
มึงเลิกเป็นคนใต้ที่นี่
พอเห็นสาวมานี่แตกคอกันเลยนะแบบไม่รักกันเลยนะ
โอ้มันมาตามเหยียดแมนเหยียด
จีได้ป่ะขอจีได้ป่ะนะ แต่คือเราไม่สนใจอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยจังไม่ได้หรอกเลยวะ
เมียพี่จะโกรธหรือเปล่าอะพี่ขอไอจีเขาอะ
ไม่เปื้อนน้องเมาแต่พวกมันจับน้องน้องโตมาบอกดีเลย
<laughs> ตัวตัวพี่พี่ทำอะไรได้อะ
มีหลบแดกอยู่นั่น
มาต่อยผัวหนูเหรอ
น้องไม่รู้จักปีก็ปีตอนนี้แปลงนาโนดก็นี่
โอ้โห
บอก
เขาจะไปต่อยผัวเธออะ พี่พี่พี่ดึงผมพี่ ตายเลยพี่ พี่เอามาเลยพี่ พี่ผมไหมผมไหมเซ่พี่
เออจบได้น้อง
ว่าจบ <laughs> อะไรนะอะไรนะพี่จบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปีก้าวน้องมาด้วยน้องมาด้วยน้องมาด้วย
จบเลยเลยพี่
ปีได้ปอน้อง
เอาใครทำพี่อะ
เลยได้เลยน้องได้ปอมก็เลยได้ปอมก็เลย
จับไปพี่
บีกว้างบีกว้างบี บีเดินเกมแป๊บนึง
เสีย
ตีน้องตีน้องตี
ตีพี่
เออมันต้องมานั่นเลยน้อง ตีไปน้องอย่าไปต้อยอย่าต้อยตีไปตีไปตีไปตีตีเออต้อยเลย
เออ
คนมังกรไปมังกรเลยเดี๋ยวปีไป ตีมังกรเลยเดี๋ยวปีไปปีก็ตีแดงก่อน
พี่จะมาต่อยผัวหนูเหรอ เดี๋ยวหนูช่วย หนูช่วย ล็อก
เราไม่ต่อยผัวเธอนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูจับล็อก
โอ้โห
นี่ พี่ขอล็อกหนูได้ไหม
อะไรวะอยู่ดีๆจะโดนต่อยเฉยเลยอะ
คนละเรื่องเดียวกันป่ะนี่
<laughs> เอาก็เราผัวเธอไง
เอา
นี่
<laughs>
ก็เลยนะ
เสือเลย
เดี๋ยวน้องเบ้ามึงโจ้เดี๋ยว
โอ้ยมันนี่อะพี่เบ้า
ตัวไปตัวไป
เอางี้ได้ไปใคร เอ็ม วี พี ได้คนสาวคนนี้ไปไป
เอาแล้วถ้าหนูได้
อ้าวก็ลองดูสิ
น้องได้ก็เอาพวกพี่สี่คนเลย
<laughs> โอ้ยตายแล้วกูเฮ้ย
น้องบ้าไปมาช่วย
เบ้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 
ต้องดูน้อง ปีไม่ต้องแล้วน้อง
สวยจังนะ
ต้องก็คุณปีไว้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้ลีเลียน่าได้ไปนะ
<laughs>
เออเออแต่ว่าได้ลีเลียน่าได้ไปเราก็ได้เราเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราต้องได้คนเดียว
เย็นเย็นค่อยๆพูดไม่มีใครแย่ง
เธออายุเท่าไหร่อ่ะ
หนูอายุสิบแปดเอง
โอ้ยตายแล้วกูคุกปะเนี่ย เอาเร็วเลยสตันแล้วสตันแล้วโอ้โหนิ่มจังนะ
ต้องตีป้อมตัวไปเออ
จัดไปพี่พี่ชาย
เอานี่น้องเปาเล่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 ตีปีนี่น้องนี่นี่
ฮะ
ที่มันเยอะ
ตีเลยน้องไป
นะ
พี่บ้าพี่บ้ามันจะดึงผม
ตัวน้อง
ปล่อยดากล่างเลยพี่พี่บ้า
ได้น้องปีเดียวกว่าก่อน
เฮ้ยพี่ไปดันบนเลยพี่
ปีใดปีเลยตานี่น้องเปา
เอามันเอามัน
น้องเปาด้านไลน์มาเดี๋ยวปีต้องรักไปไอ้
จัดไปพี่บ้าดูทรงมันจะเยอะวะพี่บ้า มาเยอะจัดเลย
เอ็ม วี พี ได้ปีแน่นอน
ชาร์จหนูหมดเลย ตีตั้ง
ปีสองเก้า
ตั้งนาน อยู่ยี่สิบ สงกรานต์ที่เล่นไหนอ่ะ
เอาไปเล่นเล่นที่บ้านเธอได้ป่ะ
อันพวกอันพวกอปอเนาะ
อะดีดี
ยังไม่เคยเล่นที่สระบุรีเลย
เออ แล้วสรุปอยู่ไหนกันแน่อะ
เป็นคนโคราชนะ แต่แรงตายนะแต่ตอนนี้อยู่สระบุรี
แล้วพูดอีสานเป็นไหมประกาศอ่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เป็นมึงไม่ไปเป็นครูแต่กับมึงแม่งได้ถูกปะนะปะตั้งคิดเอา ปะตั้งคิดเอา
<laughs> ภาษาอังกฤษแรงกว่าเป็น
เจ็บไหมมันเซฟเลยไอ้คิดว่ามันไม่ออกมึงอ่ะ ตกจากกายยอกเลยเรา บอกเบ้ากว่าพี่น้อง
ฮะอะไรพี่วะ
อีดาวอีดาวอีดาวเดินแบกใกล้ดึงถึงไป
เป็นแทงเดินเข้าไปให้ดึง
ล่างล่างได้ล่างได้
น้องตีน้องช่วยไป
จัดไปพี่เบ้า
โอ้ยยานยาน ดึงกูไม่ได้กูแยกลางเลยกว่าอีก หว่าว่ากู
กลางเลยพี่เบ้า
ตีตีช่วยปีชุ่นอยู่
เฮ้ยพี่เบ้ามาดึงผมมา พี่เบ้า
ได้แล้วน้องจบเลยน้อง ตีป้อมน้อง ตีป้อมน้อง น้องได้ยินไหม
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ได้น้อง เดี๋ยวน้องไม่ตีนุ่งคลิปมาเลยลุงกามัน ตีน้องตีป้อมเลย
เฮ้ยมันมีบอลจิกกี้มาเนี่ยพี่เบ้าเออ
แล้วน้องกว้างปีนี่ปีเดินเกมมาน้องมาเต้เกมแล้วน้องก็เยอะไหม
ว้ายพี่แม่งโคตรมานี่
บอกเลยนะกว้างปีปีป้าน้องเดินมาที่เกมเลยน้องจะจำได้ไง
เออสุดยอดนะเอาใครได้มีเพียวพี่เบ้าใครได้มีเพียว
หนู
เฮ้ยจริงอะ
หนู
ก็ปีได้อันดับร่มน้อง
โอ้ยมันอยู่ที่สามเลยไหมโอ้ โอ้ เธอจะเอาสี่ทั้งสี่คนจริงๆเหรอ